ใส่ยังไงวะลืมมาว่ากระดุมมันใหญ่เท่านี้เลยเหรอ หาที่สอดแล้วลืมว่ากระโปรงนักศึกษา มันไม่มีห่วงสอด อ้าวฉันแก่แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนัทจะมาปลอมตัวเป็นนักศึกษาอีกครั้ง หลังจากที่นัทไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษามาเจ็ดปี วันนี้เราจะปลอมตัวเป็นนักศึกษาอีกหนึ่งรอบนะคะมาดูซิว่าจะรอดหรือล่วง
อะไร
<laughs> เนียนไหม
ได้
เหมือนสมัยคบกันแรกๆหรือเปล่า
เหมือนนี่ก็นักศึกษาเห็นไหม
โอ้โหเธอนักศึกษาเถื่อนห้อยพระเยอะเจอกันครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่อะฉันปีสามกำลังจะปีสี่ใช่ไหม
ประมาณยี่สิบสองอ่ะประมาณเนี้ยเด็กๆเลย
เราเป็นไงเหมือนเดิมไหมตอนนี้
เหมือนเดิม
ยังไง
แต่ว่าหน้าตุยตุย
<laughs> ก็อ้วนขึ้นกว่าตอนเป็นนักศึกษาเกือบสิบโลแล้วอะ <gasps> เยอะไปปะวะ
สิบโลจริงตูดเป็นตูด
อ่ะหอมแก้มก่อนทีนึง กลับมาทำงานต้องหอมแก้มก่อนนะคะคือน้องอาชิตานะคะมาชวนนะบอกพี่นัทเราไปเดินเล่นที่มหาลัยกันต้องบอกว่าอาชีเนี่ยเป็นรุ่นน้องตั้งแต่มศวแล้ว
จะชวนพี่นัทอะกลับไปเดินเล่นที่มหาลัยอีกครั้งแต่ต้องใส่ชุดมหาลัยด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวนะจะไปเดินเล่นกับน้องอาชิ
เออ
เนาะเราก็เลยทำตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะจะกลับไปเดินเล่นที่มหาลัยกันคลิปนี้ของนัทเนี่ยจะเป็นการแต่งหน้าซ่อนอายุพร้อมกับเม้ามอยเรื่องราวสมัยเรียนของนัทว่าเอ้ยมันเป็นยังไงสอบเข้ามศวยากไหมชีวิตการเป็นกระเทยที่มศวเป็นยังไงบ้างและวันเรียนจบเนี่ยเขาให้แต่งหญิงจริงหรือเปล่าไปเริ่มกันเลยค่ะสะบัดแรง วันนี้จะเบรกมือให้มากที่สุด <laughs> คือการแต่งหน้าให้มันดูเป็นเด็กเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าแต่งให้มันน้อยอ่ะแต่งให้มันเบาแต่ตัวนั้นเองอ่ะก็รู้ๆกันอยู่ว่าแต่ละลุคฟาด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 วันนี้เราจะเบรกมือเยอะๆจะได้ดูเด็กๆเนาะ <laughs> จะลุคไหนเราก็ต้องทากันแดดนะคะ นวดผิวคลึงผิวอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่ควรทำเลยก็คือการแบบถูหน้าแรงๆนะคะมันจะทำให้หน้าแก่เนาะแต่จริงๆมันไม่มีใครคิดได้หรอกจนกว่าหน้าจะเริ่มแก่ถ้าย้อนไปถึงสมัยเฟรชชี่ก็คือสิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีแล้วทุกคนคิดว่านัทเปลี่ยนไปแค่ไหนจากวัยเฟรชชี่กับปัจจุบันนี้ ฉันว่ายังคล้ายนะยังได้อยู่หรือเปล่า <laughs> สมัยเรียนเนี่ยพี่นัทเรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกออกแบบแฟชั่นเรียนการออกแบบแฟชั่นต่างๆหลังจากสอบติดก็ดีใจมากเอาจริงๆตอนที่ไปสอบก็ยังคิดอยู่ว่าแบบจะติดไหมอะคือคู่แข่งมันเยอะมากแล้วเวลาที่นัทเตรียมตัวน้อยมากอาจจะเป็นเพราะความพยายามครึ่งนึงดวงครึ่งนึงมั้งคะ พอติดแล้วนะก็เริ่มใช้ชีวิตในมหาลัยเด็กปีหนึ่งของมศวนะคะโดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยจะต้องไปนอนที่หอองครักษ์เป็นครั้งแรกที่นัทได้ออกไปนอนนอกบ้านคือต้องเล่าก่อนว่านัทเป็นเด็กที่บ้านคือจะเลี้ยงแบบปิดอะเลิกเรียนก็ต้องรีบกลับบ้านไม่งั้นก็ต้องไปทำงานพิเศษโอกาสที่จะได้กลับบ้านดึกคือการซ้อมลีดที่โรงเรียนการได้ไปอยู่หอเป็นเรื่องใหญ่มากอะเกิดมาก็คือนอนกับแนนตั้งแต่เกิดครั้งแรกที่เดินทางไปองครักษ์คือตื่นเต้นมากเพราะว่ามันไกลอะนั่งไปองครักษ์คือสองชั่วโมงแต่พอเข้าไปถึงว้าวมากองครักษ์คือใหญ่มาก และ moment ที่ตื่นเต้นสุดคือตอนเข้าหอมหาลัยเขาจะจัดให้เราอ่ะอยู่กับเพื่อนต่างคณะด้วยนะจำได้เลยว่าตอนนั้นของนั้นมีศิลปกรรมศาสตร์มีพละศึกษามีวิศวะคณะสังคมซึ่งอีกสามคนเป็นชายแท้ โอ้ยนึกแล้วเสียว แต่มันไม่ได้เสียวแบบที่เราคิดหรอกเราก็แบบคิดว่าอุ้ยมันต้องเหมือนในหนังซีรีส์วายจีนเพื่อนร่วมหอ คือกระเทยที่เหลือก็เริ่มจับกลุ่มไปรวมกันและเอออกแบบแฟชั่นอ่ะมันก็ไม่มีชายแท้มาเรียนหรอกนะในรุ่นนัดนะนะก็เริ่มจับกลุ่มแลกห้องกันแล้วไปนอนรวมกันแล้วแต่ตัวนัทเองอ่ะความคันไงโอ้ยมึงไม่ไปกูอยู่กับ roommate กูน่ารักก็มีคนนึงหล่อเด็กพละหล่อมากยศถ้ามึงดูอยู่อย่าโกรธกูนะกูจะแฉมึงละผ่านไปอาทิตย์หนึ่งห้องเหมือนมีคนตายมันจะต้องออกกำลังกายทุกวันแต่มันไม่ได้ซักผ้าทุกวันน่ะตะกร้าผ้าที่มันวางในห้องอ่ะมันก็เริ่มแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะจานทุกคนกินก็วางเกะกรังกางเกงในมึงนี่แหละคือความเป็นชายเราจะต้องจิ้นเราต้องฟินในวันใดวันหนึ่งหนึ่งเดือนผ่านไปย้ายหอค่ะ <laughs> ก็เลยย้ายไปรวมกับเพื่อนกระเทยนะคะอยู่ด้วยกันสี่คนนั่นเองค่ะซึ่งถามว่าพอย้ายมารวมกับกระเทยแล้วห้องสะอาดไหมไม่พังกว่าเดิมเพราะว่านะมีเพื่อนคนหนึ่งที่มันกินทุกอย่างกินตลอดเวลาแล้วก็กินอยู่บนเตียงจนมดขึ้นเตียงมันก็นอนทับมดแล้วมันก็แดกมดด้วยนั่นก็คือ พี่มิวนั่นเองนะคะซึ่งปัจจุบันนางก็เป็นช่างทำผม hair stylist ชื่อดังไปแล้วไม่น่าเชื่อเมื่อก่อนมันพังมากอะแต่ต้องบอกว่าเพื่อน roommate อะสี่คนคือเป็นดาวกันหมดเลยนะ Nisamanee พี่มิวหรือว่าฮีเรียลมิวนะคะที่เป็นช่างผมไปแล้วทอไหมทอไหมแดกเรสหรือว่าพี่ทอไหมที่ตัดชุดให้นัทไปออกงานตามเวทีต่างๆตามงานต่างๆก็อยู่ใน roommate ตั้งแต่ปีหนึ่งด้วยกันค่ะและอีกหนึ่งคนก็คือคณาพจน์หรือว่าเจ้าของแบรนด์คณาพจน์อุ่นสอนนะคะไม่น่าเชื่อว่าสี่คนที่อยู่ในห้อง roommate นี้จะโตมาเป็นดาวทุกคนแก้มวันนี้นะคะเราจะใช้เป็น blush on stick จาก Kendall นะคะ ปัดแก้มแบบเด็กๆเนี่ยเราก็ปัดบริเวณหน้าแก้มนิดหน่อยพอนะคะผมแล้วที่นัทเลือกใช้เป็น creamy stick เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นเหมือนสีแก้มที่มันเลือกออกมามีความแบบเปียกๆนิดนึงเป็นแก้มจริงอยู่หอก็ต้องมีเรื่องผีนะคะคืนศิลปกรรมเป็นอะไรที่พีคมากมันจะมีวันหนึ่งที่ทุกคนเรียกว่าเป็นคืนศิลปกรรมเป็นวันที่เด็กศิลปกรรมจะต้องมาไหว้ครูก็เป็นแบบพิธีครอบครูคือความที่เราเรียนศิลปกรรมก็จะแบบมีการปนเรื่องความเชื่อเข้ามาแต่มันมีตำนานเล่าว่าคืนศิลปกรรมจะเป็นวันอุ้ยพูดแล้วขนลุกอะอุ้ยขนลุกจริงๆนะจะมีครู มีผีแหละผีนางรำอะมาหาถึงห้องถ้าห้องไหนมีเด็กศิลปกรรมนอนอยู่ก็เลยจะมีการทำการแก้เคล็ดเช่นไล่เพื่อนที่เป็นเด็กศิลปกรรมออกจากห้องทั้งหมดคืออย่างที่นะบอกไปว่ามหาลัยนั้นนะเขาจะจัดให้สี่คนนะคะหนึ่งห้องเนี่ยเขาจะต้องแบบคละคณะกันซึ่งมันก็จะมีเด็กศิลปกรรมปนอยู่คืนนั้นจะเป็นคืนที่เด็กศิลปกรรมอ่ะโดนไล่ออกจากห้องเพื่อนจะไม่คบมึงออกไปก่อนไปนอนที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ห้องนี้สองจะมีการติดป้ายหน้าห้องว่าห้องนี้ไม่มีเด็กศิลปกรรมพูดตอนนี้มันตลกนะแต่คืนนั้นน่ะนึกภาพว่าเราอยู่ในหอมึงหอที่องครักษ์มันอยู่มาหลายสิบปีมากห่างไกลจากเมืองไฟก็ตอนดึกคือทุกอย่างมันจะมืดหมดเลยแล้วแบบถ้าอะไรทำได้มันก็ต้องทำอ่ะติดป้ายว่าห้องนี้ไม่มีเด็กศิลปกรรมเอาหมอนไปนอนวางไว้ที่เตียงของเด็กศิลปกรรมแล้วให้เด็กศิลปกรรมมานอนอีกเตียงนึงอะไรอย่างเงี้ยคืนนั้นแม้กระทั่งตัวเด็กศิลปกรรมเองอ่ะอย่าลืมนะว่านัดสี่คนคือมาอยู่รวมกันแล้วกลัวมากว่าแบบอีดอกกลางดึกมันจะมีผีนางรำโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าเพราะมันเป็นเรื่องเล่าว่าทุกปีอ่ะคุณแม่นางรำมาเลยเต้งเตรงเตรงเตรงอยู่กลางห้องเลยแล้วเขาก็จะรำจนจบเพลงอีดอกแต่ส่วนตัวนัทอะไม่เจอไม่รู้เป็นเพราะว่าคุณแม่ผีนางรำอ่ะกลัวกระเทยอยู่รวมกันเยอะไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าตำนานนี้มันไม่มีจริงไม่เคยเจอผีนางรำขึ้นมารำกลางห้องนะคะแต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่การแสดงกับนาฏศิลป์น่ะเช้าวันต่อมาก็คือมาเล่าว่าแบบเมื่อคืนคือรำแบบให้ดูแบบบทใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเพื่อนบางคนก็คืออยู่ปีหนึ่งนะเป็นเด็กนาฏศิลป์แต่ว่าลำไม่เป็นแต่ว่าลำได้แบบสวยมากก็แบบโอ้ไม่น่าเชื่อเนาะปีหนึ่งเป็นช่วงที่น่าสนุกที่สุดเลยเพราะได้อยู่หอได้รวมกับเพื่อนเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆแต่ก็ทำให้เกรดการเรียนนั้นตกด้วยเพราะว่าติดเพื่อนมากนอนหอตื่นสายไม่ไปเรียนเพราะว่าแบบไม่มีหมามาคอยปลุกแล้วเริ่มเรียนหนักๆเลยนะคะตอนที่นัทกลับมาอยู่ปีสองกับมศวประสานมิตรค่ะในที่สุดก็มาถึงปีสี่นะคะและการรับปริญญา มศวนะคะสามารถแต่งหญิงรับปริญญาได้นะคะถ้าเราทำเรื่องกับทางมหาลัยว่าเป็นนี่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 แบบนี้นี่เขาสามารถให้เราแต่งหญิงรับปริญญาได้แต่นัทไม่ได้เข้ารับในพิธีรับปริญญาเพราะนัทอยากจะแต่งตัวเวอร์กว่านั้นก็เป็นตำนานเวอร์ที่นัทย้อมผมทองตีฟาร่ามหาสมุทรแล้วก็ปากแดงยืนอยู่กลางมหาลัยเรามีความรู้สึกว่าอยากได้ภาพที่มันเปรี้ยวซ่านึกออกปะนัทก็เลยไม่ได้เข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันแต่รูปที่ได้มามันก็เปรี้ยวซ่าอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะแวบๆไปลองถามที่กองกิจดูเผื่อว่าเราจะได้เอาใบปริญญากลับมาบ้านแม่บอกไหนใบปริญญาบอกไม่ต้องเอาไม่ต้องมีเพราะว่างานที่นัททำอะค่ะไม่เคยมีใครถามหาใบปริญญาจากนัทเลยก็เลยไม่เคยต้องใช้เลยการทาปากนะคะเราก็อย่าทาให้มันชัดเกินเนาะเอาแค่แบบสีสีแอะแอะเพราะถ้าเราวาดแบบขอบปากชัดมากหรือสีชัดเนี่ยมันจะดูออกว่าแก่เราก็แค่เอาลิปสติกนะคะแถบแถบไปบนคออาร์อาร์แอะเนี้ยเองเนาะตาดา เป็นไงกันบ้างคะสำหรับลุคแต่งหน้าแอปกลับไปเป็นเด็กมหาลัยอีกครั้งหนึ่งตาดาหน้าได้แล้วนะคะส่วนผมนะก็จะทำเหมือนกับสมัยเรียนเลยนี่ก็คือเป็นดังโงะข้างในเป็นอะไรรู้ไหมข้างในเป็นถุงเท้านะถุงเท้าทำมัดแบบโง่ๆหลวมๆพังๆ feel แบบชะนีน้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าทุกคนในมหาลัยจะรู้ไหมว่านัทเรียนจบไปแล้วไปกันครับ ทาดาตอนนี้เราก็อยู่กับน้องอาชีนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเดินเล่นกันที่มหาลัยของเราศรีนครินทรวิโรฒ
เวอร์มาก
เป็นมหาลัยที่รวมคนหน้าตาดีโดยเฉพาะคณะศิลปกรรมศาสตร์
รวมคนที่ทำหน้ามาแล้ว ได้ทำหน้าปะ
ไม่ทำ original แต่ว่าฉีดเก่งมาก
เอาจริงๆ
ตอนเด็กๆอะฉีดเก่ง
หล่อนปังเนาะส่วนฉันทำทุกจุดไม่มีจุดไหนไม่ทำ
มากไม่ปังแม่ แต่ก่อนพี่นัทก็สวยมาก แต่พี่นัทจะสวยแบบหมวยๆ
โอ้ โอ้ยขอบคุณค่ะถามจริงสมัยตอนนู้นที่น้องอาชีเห็นพี่สมัยเรียนกับปัจจุบันนี้ต่างกันไงมั่ง
ชอบมาก แล้วเนี่ยเป็นแฟนคลับเนี่ยพวกชอบรุ่นพี่อะชอบรุ่นพี่สวยอะไรเงี้ย แต่พี่นัทจะแบบไม่สนใจ ไม่ใช่ว่าเขาเย่อหยิ่งนะเขาไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
ไม่สนใจใครเลยนอกจากมาเรียนกับไปทำงานมาเรียนกับไปทำงานมาเรียนกับไปทำงานคิดว่าวันนี้พี่เหมือนอยู่ปีอะไรเอาความจริงนะเอาแบบไม่ฉีด
ไม่สนใจใครเลย พี่ เนี่ยอยู่ปีหนึ่งก็คือต้องคิดว่าพี่คนเนี้ยต้องเป็นสายสืบเป็นพี่บัณฑิตปลอมตัวเป็นเหมือนแบบเพื่อนเราอะ
กูเรียนจบแล้วโอเคไม่รอดเนาะโป๊ะ
ใช่
แต่ของการฟังมาพี่นัทหนึ่งสองสาม โอเค ไม่มีความพร้อมเลยเตรียมใหม่หนึ่งสองสาม พี่ถามหน่อยคิดว่าเหมือนอยู่ปีอะไรเอาความจริงนะ
บัณฑิต
อาจารย์สวัสดีค่ะค่ะหนูแวบมาเยี่ยมมหาลัยค่ะขอบคุณค่ะ
สวยอย่างเงี้ย เออพี่นัทสิทธิ์สิทธิ์เก่าแฟชั่นค่ะ ก็เลยเดินเดินมาดู
ปีห้าสามค่ะ
อ๋อค่ะ
หนูเหมือนเด็กปีอะไรดีคะอาจารย์
เราแค่ปีสองเต็มที่
เรียนแฟชั่นยากไหมคะไม่ยากเท่าไหร่ครับพี่สมัยเรียนนะก็จะต้องเรียน pattern ที่ห้องนี้เลยแบบ ว่าพี่เหมือนอยู่ปีอะไร
ปีหนึ่งป่ะเอาดีๆ
ตอบให้พร้อมๆกันสิ
อ่ะปีหนึ่ง
อ้ายสมแล้วที่เรียนการแสดง อีกหนึ่งจุดเวลามามอนะคะก็คือนัทต้องมาซื้อน้ำชาเขียวใส่วิปครีมตรงนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคุณน้าที่ขายชาเขียวให้นัทตลอดสามปีที่นัทเรียนที่เนี่ยจะจำนัทได้ไหม
สี่ปี
เอาชาเขียวใส่วิปครีมค่ะ
กินมาทุกวันจริงผมมันร่วง
คุณน้าจำหนูได้ไหมเนี่ย หนูเรียนจบไปนานยัง แล้ววันนี้หนูกลับมาแต่งชุดนักศึกษาหนูยังเหมือนเรียนอยู่ไหม จริงเหรอคือตลอดเวลาที่เรียนที่เนี่ยทุกวันเนาะก็คือมากินชาเขียววิปครีมที่เนี่ยทุกวัน และ mission การปลอมตัวเป็นนิสิตวันนี้นะคะนัทคิดว่ารอด <laughs> ขอคิดเข้าข้างตัวเองก่อนละกันนัทคิดว่านัทก็ยังไม่ต่างจากสมัยนัทเรียนมากนะ นี่และนี่พอได้ไหมยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะคะผมแล้วก็บอกกันมาด้วยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยเรียนที่มหาลัยอะไร หรือว่าอยากจะเรียนมหาลัยอะไรนะคะ ยังไงวันนี้นะก็ต้องขอลาไปแล้ว และอย่าลืมนะกดไลค์ด้วยถ้าครบ หนึ่งหมื่น ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยนาจะมาทำคลิปบอกว่าการสอบเข้าแฟชั่นดีไซน์เนี่ยยากไหมต้องเตรียมตัวยังไงพร้อมกับรีวิวแฟชั่นเบื้องต้นให้กับน้องๆที่ดูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่กองกิจนักศึกษานะคะ เดี๋ยวจะมาลองถามหาใบปริญญาบัตรของนัทไม่รู้ว่าเขายังเก็บไว้อยู่ไหมอ่ะกูเรียนจบแล้วจริงๆนะ วันนี้เราจะมาเซ็นรับใบกันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยฉันเรียนจบจริงๆนะเผื่อบางคนไม่เชื่อ